เก่งก่อนเกมสวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเข้าสู่การพรีวิวฟุตบอลดัง ในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สาม ตุลาคมกับจารย์แปงเช่นเคยครับ วันนี้ผมคัดมาให้แล้วเน้นๆ เจ็ด คู่เหมือนเดิมครับ โดยมีทั้งฟุตบอลนะครับยูฟ่ายูโรปาลีกและก็ฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ ทีมใหญ่นะครับลงสนามเพียบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเชลซีนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์ลาซิโอนะครับโรม่าก็มานะครับรวมไปถึงแอตเลติกบิลเบาด้วยครับและก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์กันนะครับก็ขอฝากช่องกับเพื่อนๆสักนิดนึงแล้วกันนะครับช่วยกันกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับและก็ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับที่ แอท เค เค จี แปด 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 ครับและเช่นเคยครับวันนี้เรายังมีกิจกรรมพิเศษมามอบให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับกับการทายสกอร์แจกเสื้อฟุตบอลนะครับในคู่ระหว่างปอร์โต้ที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพื่อนๆก็สามารถร่วมสนุกนะครับโดยการทายผลมาได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์นี้นะครับว่าคู่นี้เนี่ยจะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่ครับทายถูกก็รับไปเลยนะครับเสื้อสวยๆหนึ่งตัวนะครับโดยวิธีการรับของรางวัลนะครับก็คือก็แอดไลน์เข้าไปนะครับที่ แอท เค เค จี แปด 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 แล้วก็แคปหน้าจอไปบอกแอดมินได้เลยครับง่ายๆเช่นนี้นะครับมีมาให้ในทุกๆวันครับเอาละครับเราพร้อมแล้วนะครับมาลุยกันเลยดีกว่าครับสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับไปกันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับในช่วงเวลาตีสองตรงปอร์โต้นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโดยผลงานห้าเกมหลังสุดของปอร์โต้นะครับชนะสามเกมแพ้สองเกมครับโดยนัดที่แล้วเมื่อสุดสัปดาห์นะครับเปิดบ้านถล่มอารัวก้ามาสี่ประตูต่อศูนย์ขณะที่ในยูโรปาลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับบุกไปพ่ายนะครับโบโดกลิมมาสามประตูต่อสองครับฟากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมผลงานห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะได้สองเกมนะครับเสมอไปสองเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับโดยสามเกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยครับโดยเกมที่แล้วนะครับเปิดบ้านนะครับพ่ายให้กับสเปอร์ไปศูนย์ประตูต่อสามขณะที่ในยูโรปาลีกเกมแรกนะครับเปิดบ้านเจ๊ากับทเวนเต้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับเคยพบกันมาทั้งหมดสี่ครั้งนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็เป็นแมนยูนะครับที่ชนะได้หนึ่งเกมปอร์โต้ชนะได้หนึ่งเกมแล้วก็เจ๊ากันไปสองเกมครับโดยหนล่าสุดนะครับที่เตะที่บ้านปอร์โต้เนี่ยปอร์โต้เป็นฝ่ายเอาชนะได้ด้วยนะครับที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ ความพร้อมในเกมนี้นะครับผมทางฝั่งปอร์โต้จะไม่มีไซดูซานุซี่นะครับแล้วก็อีวานมากาโน่นะครับที่บาดเจ็บ เอ ซี แอล ทั้งคู่เลยต้องพักยาวนะครับเช่นเดียวกับทางโอตาวิโอนะครับที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับต้องรอทดสอบความฟิตอีกครั้งหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามนะครับทีมเจ้าถิ่นเนี่ยจะได้ฟาบิโอวิเอร่านะครับกองกลางตัวยืมจากอาร์เซนอลฟิตกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งครับสำหรับทางฝั่งแมนยูนะครับจะยังคงไร้นะครับเลนี่โยโรลุคชอไทเรลมาราเซียเมสันเมาส์แฮร์รี่แม็กไกวร์รวมไปถึงโคบี้เมนูนะครับที่เดี้ยงเพิ่มมาจากนัดล่าสุดโดยการจัดทัพนะครับทีมดราก้อนจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งแนวรับจะมีนาเวนนะครับเปเรสกับทางเซเปโดยืนตรงกลางร่วมกันแผงมิดฟิลด์นะครับจะใช้เป็นวาสโกซูซาอารันวาเลล่าและนิโก้กอนซาเลสคุมเกมครับส่วนหน้าเป้านะครับจะส่งซามูเอลโอโมเรเดียนนะครับลงล่าตะข่ายโดยมีไวเดอร์สันกาเลโน่นะครับกับทางเปเป้คอย support จากริมเส้นครับ ฝั่งทางทัพปีศาจแดงของกุนซือเก้าอี้ร้อนอย่างเทริกเอริกเทนฮากนะครับจะมาในแท็กติก สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้านะครับส่งลาสมุทฮอยลุนนะครับออกล่าตะข่ายนะครับโดยมีทางอามัดเดียโลนะครับบูโน่แฟร์นานนัดที่แล้วโดนใบแดงแต่เกมนี้ไม่ได้ติดนะครับแล้วก็มาคัตแรดฟอร์ดนะครับทำเกมสนับสนุนแดนกลางจะมีมาดูเอลอูกันเต้นะครับจับคู่กับคริสเตียนอีเรเซนและเกมรับนะครับจะส่งมาไตเดลิกนะครับยืนเซนเตอร์ร่วมกับลิซันโดมาติเนสเช่นเคยครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มาเป็นต่อราคาเสมอนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดห้า และแน่นอนครับคู่นี้ผมขอเก็บให้เฉพาะนะครับสมาชิก วี ไอ พี ในกลุ่มเก่งก่อนเกมเท่านั้นครับถ้าอยากทราบบทวิเคราะห์ในคู่นี้นะครับหรืออยากรู้ว่าผมเชียร์ทีมอะไรนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ แอท เค เค จี แปด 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 ครับคู่ต่อมานะครับเราไปกันที่คู่ของศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกบ้างนะครับเป็นเชลซีนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เค เอ เอ เกงครับโดยผลงานล่าสุดของเชลซีเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับห้าเกมหลังไม่แพ้ใครครับชนะสี่เกมเสมอไปหนึ่งเกมโดยนัดล่าสุดนะครับเมื่อสุดสัปดาห์เนี่ยเปิดบ้านถล่มเอาชนะไบรตันไปถึงสี่ประตูต่อสองครับส่วนทางฝั่ง เค เอ เกนนะครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเช่นกันนะครับชนะสามเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปสองเกมในห้านัดหลังสุดโดยเกมล่าสุดนะครับเมื่อวันเสาร์นะครับเปิดบ้านเอาชนะ โอ เอช ลูเวนไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับไม่เคยพบกันมาก่อนครับนี่จะเป็นครั้งแรกของทั้งสองทีมนะครับที่โคจรมาเจอกันในวันนี้ครับสภาพทีมในเกมนี้นะครับเชลซีไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากริชเจมที่เรียกอยู่ก่อนแล้วเท่านั้นครับส่วนทางโคพาเมอร์นะครับไม่ได้ถูกส่งชื่อในรายการนี้ก็จะลงสนามไม่ได้เช่นกันก็จะได้พักไปเลยครับขณะที่ทางเกมนะครับจะขาดตัวเก่งอย่างสเวนคุมนะครับแล้วก็นะครับเอ็มโอบาที่บาดเจ็บขณะที่แอนดรูจูเซเซ่นะครับยังต้องรอเช็คอาการก่อนเกมอีกครั้งหนึ่งโดยการจัดทัพนะครับคาดว่าเอนโซมาการเรสจะ rotation เกือบยกทีมครับโดยเกมรับนะครับจะมีอักเซลดิซัสซี่นะครับจับคู่กับเบอร์นัวบาดิชิลในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟแดนกลางนะครับจะมีโรเมโอราเวียครับคุมเกมร่วมกับคีแนนเดลเบรี่ฮอลและเกมรุกนะครับจะใช้เปโดเนโตชูอัลเฟลิกนะครับมิไฮโดมูดิตและก็คริสโตเฟอร์เอนสกุนคูช่วยกันไล่ล่าประตูครับฟากผู้มาเยือนจากเบลเยียมนะครับจะมาในระบบ สาม สี่ สาม โดยสามเซนเตอร์แบ็กนะครับจะใช้เป็นจอร์แดนโตรลูนาดิก้านะครับสเตฟานมิโตวิชและก็ซึโยชิวาตานาเบะผนึกกำลังร่วมกันแผงมิดฟิลด์นะครับจะส่งมาติอัสเดลเลอร์นะครับเดินเกมร่วมกับทางอันซึกินะครับอิโตะและสามประสานเกมรุกนะครับจะมีออมรีเกลดัมมานะครับฟรองซูเดและก็แม็กดีนครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งเชลซีเจ้าถิ่นที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า และก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สามจุดสองห้า ก็ต้องบอกเลยว่าเชลซีช่วงนี้สวนพวกเขาไม่ได้จริงๆนะครับผลงานเนี่ยร้อนแรงแบบสุดๆนะครับและยิ่งในบอลถ้วยล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะบาโร่มาได้ห้าประตูต่อศูนย์นะครับผมก็มองว่าวันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับสองเกมในบ้านหลังสุดเนี่ยยิงรวมกันไปถึงเก้าประตูด้วยกันนะครับวันนี้เชียร์ได้เลยนะครับที่สิงห์บลูเชลซีนะครับน่าจะถล่มได้ครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับไม่ต้องคิดมากเลยนะครับวางสูงได้เลยนะครับวันนี้เชลซีถล่มนะครับเพราะว่าตัวสำรองเนี่ยเขาก็ต้องอยากเป็นตัวจริงถูกไหมวันนี้ต้องโชว์ฟอร์มเต็มที่เน้นเต็มที่อยู่แล้วนะครับเชียร์ได้เลยนะครับวันนี้เชลซีไม่ทำให้ผิดหวังครับ คู่ต่อมานะครับเราไปกันที่ศึกยูโรปาลีกกันบ้างนะครับเป็นคู่ระหว่างแอตเลติกบิลบาวครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาแซกอักมาโดยผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทางแอตเลติกบิลบาวครับไม่แพ้ใครมา ห้า เกมนะครับผมชนะ สาม เกมแล้วก็เสมอไป สอง เกมโดยนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเจ้ากับเซบีย่าไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งเรียกว่าเกือบได้ สาม แต้มแล้วนะครับไปโดนยิงนาทีสุดท้ายขณะที่ในยูโรปาลีกเกมแรกนะครับผมก็บุกไปเจ้ากับโรม่ามาที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางอาแซกอักมานะครับผลงาน ห้า เกมหลังนะครับชนะ สี่ เกมแล้วก็แพ้ หนึ่ง เกมนะครับโดยการแพ้เนี่ยก็คือการแพ้ในนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านพ่ายให้กับอูเทรคไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ส่วนในยูโรปาลีกนัดแรกนะครับบุกเอาชนะเอฟบอกมา สาม ประตูต่อ สอง ด้วยกันครับสถิติการพบกันของคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาในยูโรปาลีกเมื่อปี สองพันสิบห้า ซึ่งวันนั้นนะครับอาแซกเอาชนะในบ้านได้ก่อน สอง ประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่จะบุกไปเจ้ากับแอตเลติกบิลเบาที่ สอง ประตูต่อ สอง ครับความพร้อมในเกมนี้นะครับผมทางฝั่งแอตเลติกบิลเบาจะยังไม่สามารถใช้งานอูไนซีมอนนะครับเยรายอวาเรสโยอันซันเซตนะครับแล้วก็อันเดรเอเลล่าที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดส่วนทางอักมานะครับจะได้บรูโน่มาตินอินดี้นะครับพ้นโทษแบนกลับมาแต่ในรายแซมเวสเตอร์เวลนะครับกับทางวูเตอร์โกลเนี่ยยังเจ็บเหมือนเดิมครับการจัดทัพนะครับบิลเบาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เกมรับจะมีดาเนียลบิเบียนนะครับยืนเซนเตอร์คู่กับทางไอตอร์ปาราเดสส่วนแดนกลางนะครับจะมีมิเกลเบกัสนะครับเดินเกมร่วมกับทางอินิโกรุยส์เดลากาเลเลต้านะครับแล้วก็อูไนซีมอนนะครับและขณะที่แนวรุกนะครับจะส่งทางกอก้ากูรูเซต้ายืนหน้าเป้าขนาบข้างด้วยสองพี่น้องวิลเลียมนะครับอย่างอินิโกและอินยากิวิลเลียมครับฝั่งอาแซกนะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนกันแนวรับนะครับจะมีบรูโน่มาตินอินดี้นะครับยืนคู่กับทางอเล็กซานเดรเปเนตราแผงมิดฟิลด์นะครับจะมีจอห์นดี้คลาสซี่นะครับสเวนไมนาร์ดและก็เพียรคูปไมเนอร์เนี่ยบัญชาเกมร่วมกันและสายประสานในแดนหน้านะครับจะส่งอิบราฮิมซาดิกนะครับทรอยแพรอตและก็ลูเบนฟานบอมเมลช่วยกันไล่ล่าตะข่ายในวันนี้ครับโดยเรทคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งนะครับแอตเลติกบิลเบาเจ้าถิ่นที่เป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับและก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดห้า คือบิลเบาเนี่ยแม้จะไม่แพ้ใครมา ห้า เกมติดก็จริงนะครับแต่ว่า สอง นัดหลังเนี่ยสะดุดมาหมดเลยนะครับเสมอโรม่า หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอเซบีย่า หนึ่งหนึ่ง แบบน่าเจ็บใจด้วยนะครับผมเลยมองว่าวันนี้พวกเขาน่าจะต้องเอาจริงเอาจังพอสมควรนะครับเพื่อที่จะเขาเรียกว่ายังไงเรียกความมั่นใจกลับมานะครับแล้วก็ได้เล่นในบ้านเนี่ยเป็นเกมที่สองติดต่อกันด้วยส่วนทางอาแซกอักมานะครับผลงานเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยที่จะแพ้เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเอามากๆเลยนะครับในลีกพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ว่าก็ล่าสุดก็แพ้ไปแล้วผมมองว่าความมั่นใจในวันนี้ยังไงพวกเขาก็ต้องเต็มที่เหมือนกันเพื่อที่จะเขาเรียกไงเรียกความมั่นใจกลับคืนมาเหมือนกันนะครับผมมองว่าคู่นี้เนี่ยสูสีและเบียดแน่ๆนะครับอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามีแน่ๆคือสกอร์สูงนะครับเชียร์ได้เลยนะครับที่ สองจุดห้า นะครับแล้วก็เน้นไปที่ทางบิลเบาดีกว่าผมเชื่อว่าวันนี้บิลเบาน่าจะคืนฟอร์มเก่งได้นะครับแนะนำนะครับคู่นี้นะครับเชียร์ไปที่บิลเบาเจ้าถิ่น ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็วางสูงไว้ที่ ส องจุดห้า ครับคู่ต่อมานะครับเรากลับไปกันที่ศึกฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกครับฟิออเรนติน่านะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเดอะนิวเซนจากเวลครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดของฟิออเรนติน่านะครับเสมอไป สาม เกมแพ้ไปหนึ่งเกมแล้วก็ชนะได้หนเดียวเท่านั้นครับโดยเกมล่าสุดนะครับบุกไปเสมอกับเอมโปลีมาแบบไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางเดอะนิวเซนนะครับฟอร์มปีนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าผิดไปเยอะเลยนะครับจากในลีกที่ปีที่แล้วเนี่ยไร้พ่ายนะครับล่าสุดในลีกเนี่ยแพ้มาสองเกมจากสามนัดหลังสุดนะครับแต่ว่าเมื่อสุดสัปดาห์นะครับก็เพิ่งคืนฟอร์มเก่งได้นะครับบุกไปเอาชนะนิวตันมาหกประตูต่อหนึ่งขณะที่ห้าเกมหลังนะครับชนะสามแพ้สองครับสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับไม่เคยพบกันมาก่อนครับนี่จะเป็นครั้งแรกที่เจอกันนะอ่าโอเคนะครับแล้วก็เรื่องของสภาพทีมนะครับในวันนี้ทางฟิออเรนติน่าเนี่ยที่แน่ๆจะไม่สามารถใช้งานลูก้าไรนิเอรี่นะครับกับปิเอโต้นะครับคูมุสโซที่ติดโทษแบนหลังโดนไล่ออกทั้งคู่นะครับในเกมที่แล้วนะครับในรอบคัดเลือกส่วนตัวเจ็บนะครับมีสองคนนะฮะนั่นก็คือทางมารินปอราสิตนะครับแล้วก็โรนัลโดนะครับมันดราโกล่าครับฝั่งเดอะนิวเซนนะครับไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนรบกวนในการจัดทัพวันนี้แต่อย่างใดครับโดยทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้านะครับจะใช้เป็นคริสเตียนกัวเม่ส่วนเกมรุกนะครับจะส่งทางลูคัสเบลทานเดินเกมร่วมกับทางโจนาธานอิโกเน่และก็ริคาโดซอติส่วนเกมรับนะครับจะเป็นลูคัสมาติเนสนะครับกวาต้ายืนเซนเตอร์ร่วมกับทางมาติอัสโมเรโนและผู้รักษาประตูนะครับดาบิดเดเคอาลงเฝ้าเสาครับขณะที่อาคันตุกาจากเวลนะครับจะส่งขนชุดใหญ่มาสู้เต็มที่เลยนะครับโดยมีทั้งแดนนี่เดวิสนะครับรีโอสมิธและก็แดนนี่วิลเลียมนะครับและก็ศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างอารามิดโอเตนะครับในการที่จะสู้กับเจ้าถิ่นในวันนี้ครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งฟิออเรนติน่านะครับที่เป็นต่ออยู่สามเม็ดแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า นะครับก็ต้องบอกเลยว่าคู่นี้แปลกนะครับแปลกยังไงก็คือว่าราคาต่อเนี่ยคือสามถูกไหมครับแต่ว่าราคาสูงเนี่ยมันแค่ สามจุดห้า ถ้าเกิดยิงสี่ลูกเนี่ยก็คือกินทั้งต่อกินทั้งสูงซึ่งมันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นอย่างแน่นอนนะครับโต๊ะไม่มีทางให้เราแบบนั้นนะครับวันนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยนะคู่นี้บอลงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเชียร์ข้างเดอะนิวเซนไว้ได้เลยนะครับที่รองสามลูกนะครับเชื่อว่ายังไงฟิออเรนติน่ายิงไม่ถึงอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็วางต่ำไว้ที่ สามจุดเจ็ดห้า นะครับเชื่อว่าวันนี้โดนคู่นี้โดนหลอกแน่ๆครับคู่ต่อมานะครับเรากลับไปกันที่ศึกฟุตบอลยูโรปาลีกในเวลาตีสองตรง เอฟ บอกนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโรม่าโดยผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ เอฟ บอกนะครับชนะไปที่สองเกมนะครับเสมอไปสองเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมจากห้านัดหลังโดยเกมที่แล้วนะครับบุกไปเอาชนะคามามาได้สามประตูต่อหนึ่งในลีกส่วนในยูโรปาลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับบุกพ่ายทางอาแซกอักมาไปสองประตูต่อสามครับส่วนทางโรม่านะครับห้าเกมหลังสุดที่ไร้พ่ายนะครับชนะสองเกมแล้วก็เสมอสามเกมโดยนั้นเมื่อสุดสัปดาห์นะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเวเนเซียมาได้สองประตูต่อหนึ่งขณะที่ในยูโรปาลีกเกมแรกนะครับเปิดบ้านเจ้ากับแอตแลนติกบิลเบามาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้นะครับไม่เคยพบกันมาก่อนครับนี่จะเป็นครั้งแรกนะครับของทั้งสองทีมที่ได้มาเจอกันครับโดยความพร้อมในเกมนี้นะครับผมเริ่มจากทางฝั่งอัฟบอกเนี่ยจะขาดแค่เพียงเซบาสเตียนโฮแมนนะครับที่ติดโทษแบนนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยฟิตพร้อมลงเล่นครับขณะที่ฝั่งโรม่านะครับจะสักจะขาดอเล็กซิสซาลาเมเกอร์นะครับกับเอนโซเลอฟีที่บาดเจ็บอยู่สองคนเท่านั้นครับ โดยการจัดทัพนะครับเกมนี้เจ้าถิ่นเอาจริงแน่นะครับโดยน่าจะเป็นส่งตัวเก่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งกุสตาฟเฮริกสันนะครับเบนฟอสเซเนลี่นะครับจาลาสนะครับอับดุลไลและก็ไมเคิลเบดูเนี่ยทำเกมสู้กับผู้มาเยือนในวันนี้ขณะที่ทางหมาป่าแห่งกรุงโรมนะครับจะมีการ rotation ในหลายๆตำแหน่งนะครับเพื่อเปิดโอกาสนะครับให้พวกตัวสำรองนะครับไม่ว่าจะเป็นมาริโอเอเมสโซมัตฮุตเมลนะครับซาอุดอับดุลฮามิดทอมัสโซบาลดินซีนะครับและก็ทางเอลดอร์โซมูโรดอฟนะครับได้ลงมาวาดลวดลายกันบ้างนั่นเองครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมทางฝั่งโรม่าบุกมาต่อแค่เพียงราคา ศูนย์จุดห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ก็คือต้องบอกว่าที่มาต่อน้อยเนี่ยเหตุผลหนึ่งก็คือว่า F บอกเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับสิบห้า เกมหลังสุดนะครับพวกเขาแพ้ในบ้านไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เนี่ยเหตุผลที่เขาทะลุได้มาเล่นในรอบคัดเลือกขออภัยมาเล่นได้ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยก็เพราะว่าเกมในบ้านล้วนๆเลยนั่นเองนะครับผมเลยมองว่าวันนี้ยากนะโรม่าที่จะบุกมา ถล่มเอาชนะได้นะครับเต็มที่ที่ก็อาจจะเบียดเบียดนะครับแต่ว่าจากราคาแบบนี้ผมขอวัดใจที่ F บอกไว้ดีกว่านะครับเชื่อว่าโรม่าเนี่ยน่าจะติดประมาทแน่ๆนะครับแล้วก็ส่ง rotation นักเตะหลายคนนะวันนี้ผมขอเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นนะครับ F บอกนะครับแล้วก็ติดดาบไว้นิดนึงแล้วกันนะครับวางที่สูงไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับเชื่อว่าคู่นี้ก็น่าจะมีการยิงประตูกันเยอะครับคู่ต่อมานะครับคู่ที่หกในวันนี้นะครับเรายังอยู่กันที่ศึกยูโรปาลีกอีกครั้งนะครับก็จะเป็นคู่ ห้าทุ่มสี่สิบห้า นาทีนะครับเฟเรวารอสนะครับตัวแทนจากฮังการีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับผลงานของเฟเนวารอสเนี่ยห้าเกมหลังสุดนะครับชนะได้สี่เกมนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมโดยเกมที่แพ้เนี่ยก็คือในเกมแรกในยูโรปาลีกนะครับที่บุกไปแพ้อันเดอร์เลชมาสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ก่อนที่จะกลับมาเล่นในลีกนะครับเปิดบ้านถล่มปุสกัตมาสามประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่งท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับฟอร์มล่าสุดเนี่ยสะเดาไปเลยนะครับก็อย่างที่ฮือฮากันไปนะครับบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดสามประตูต่อศูนย์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนในยูโรปาลีกนะครับนัดแรกเนี่ยก็เปิดบ้านถล่มการาแบกมาสามประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้นะครับไม่เคยพบกันมาก่อนครับนี่ก็จะเป็นครั้งแรกอีกเช่นกันนะครับที่จะได้ลงมาเจอกันในวันนี้ครับโดยสภาพทีมล่าสุดนะครับเฟเนวารอสเนี่ยไม่มีปัญหาใดๆรบกวนนะครับและคาดว่าปาสกาลแจนเซ่นนะครับกุนซือของทีมจะส่งชุดใหญ่ลงเล่นอย่างแน่นอนส่วนทางสเปอร์นะครับจะไม่มีราดูดรากูชินนะครับที่ถูกแบนหลังโดนไล่ออกในเกมที่แล้วกับการาบักนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่ริชาร์ลิสันนะครับกับวิลสันโอโดเบิร์กนะครับยังต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บครับส่วนในรายนะครับเดนิสตี้อูโดกีที่ถูกถอดออกในครึ่งแรกนะครับของเกมที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ไม่น่าพร้อมลงเล่นนะครับเช่นเดียวกับกับทางเอ่อซนฮึงมินนะครับกัปตันทีมที่บาดเจ็บไปตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับการจัดทัพนะครับเฟเนวารอสเนี่ยจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เกมรับจะมีกาบอซาลายนะครับเป็นหัวใจหลักแดนกลางนะครับจะใช้เป็นคริสโตเฟอร์นะครับซัคคาริเซนนะครับเป็นคนคุมเกมและหน้าเป้านะครับจะส่งบานาบัสวากาศูนย์หน้าดรีกีทีมชาติฮังการีเนี่ยลงล่าตะข่ายครับฝั่งไก่เดทองนะครับจะมีปรับทัพแน่นอนนะครับโดยแผงหลังเนี่ยจะส่งอาร์ซี่เกรนะครับกับเบนเดวิสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและส่วนแดนกลางนะครับจะใช้เป็นปาเปซานะครับอีบิซูมาและก็ลูคัสเบิร์กวาลเดินเกมร่วมกันแต่หน้าเป้านะครับยังคงวางเป็นโดมินิกโซลันกี้ลงล่าตะข่ายตามเดิมครับโดยเรทในคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งท็อตแนมฮอสเปอร์ที่บุกมาต่ออยู่ที่ราคา หนึ่ง จุดสองห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สาม เม็ดครับก็คือต้องบอกว่าคู่นี้ผลงานเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูสีนะครับแต่ว่าถ้าวัดจากระดับทีมแล้วเนี่ยเฟเนวารอสเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะครับผมผมมองว่าวันนี้ยังไงก็เป็นงานยากนะแม้ว่าเฟเนวารอสเองเนี่ยผลงานในบ้านนะครับเอ่อสิบห้า นัดหลังสุดพวกเขาจะไร้พ่ายเนี่ยผมก็เชื่อว่าวันนี้ยังไงก็ไม่น่ารอดนะครับเชียร์ได้เลยนะครับที่ทางฝั่งท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับน่าจะบุกมาเก็บชัยชนะได้นะครับสองเม็ดเป็นขั้นต่ำนะครับน่าจะมีแน่ๆนะครับส่วนสูงสามลูกเนี่ยราคามันล่อใจมากๆเลยนะครับผมมองว่าไปได้นะครับที่สูงสามเม็ดนะครับผมทายสกอร์ไปเลยเนี่ยคู่นี้สเปอร์น่าจะบุกชนะสักประมาณสามประตูต่อหนึ่งครับและคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างลาซิโอนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนีซจากฝรั่งเศสครับโดยผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งคู่นะครับลาซิโอนะครับชนะสามเกมนะครับเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมโดยนัดเมื่อสุดสัปดาห์นะครับบุกไปเอาชนะโตริโนมาสามประตูต่อสองขณะที่ในยูโรปาลีกเกมแรกนะครับบุกไปเอาชนะดินาโมเคียฟมาถึงสามประตูต่อศูนย์ด้วยกันครับส่วนทางฝั่งนี้นะครับผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสองเกมนะครับเสมอสองเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมโดยเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วนะครับเปิดบ้านเจ้ากับเรอัลโซซิดัดมานะครับในนัดแรกหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ก่อนที่จะบุกไปเสมอกับลองมาแบบไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับเคยพบกันมาสามครั้งครับก็มีเป็นรอบแบ่งกลุ่มยูโรปาลีกนะครับเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด สองเกมนะครับลาซิโอชนะในบ้านได้ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็บุกไปเอาชนะนีซที่บ้านนะครับสามประตูต่อหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งเกมนะครับเมื่อปี สองพันสิบสามนะครับเป็นเกมกระชับมิตรวันนั้นเนี่ยลาซิโอเนี่ยก็บุกมาเอาชนะนีซได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็คือสรุปเป็นว่าสามเกมที่พบกันมาเนี่ยลาซิโอเอาชนะนีซได้ทุกเกมนะครับโดยความพร้อมในเกมนี้นะครับผมเรามาเริ่มจากทางฝั่งของลาซิโอกันก่อนนะครับจะไม่มีติจานี่นอริสนะครับที่ติดโทษแบนรวมไปถึงซามูเอลจิโก้นะครับที่บาดเจ็บขณะที่นีซนะครับจะขาดมาวิบาสนะครับโมฮัมเหม็ดอาริโซมอร์แกนแซนสันนะครับเทแรมโมฟี่แล้วก็เกตันลาโบเด้นะครับที่ยังคงต้องรักษาตัวครับโดยการจัดทัพนะครับเกมนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะเป็นวาเลนตินคาสเตลาโนสนะครับส่วนตัวรุกนะครับจะใช้เป็นลูมทาชาอูน่านะครับเดินเกมร่วมกับทางฟิซโยเดลาบาชิลูและก็เปโดโรดิเกสคู่กลางนะครับจะใช้เป็นมาติอัสเวซิโนนะครับประสานงานร่วมกับทางมาเตโอเกนดุซี่ขณะที่แนวรับนะครับจะวางมาริโอกีล่านะครับยืนเซนเตอร์ร่วมกับอเล็กซิโอโรมานยอรี่ครับฝั่งนี้นะครับจะมาในแผน สาม สี่ สาม สามเซนเตอร์แบ็กนะครับจะเป็นยูซูฟนะครับเอนดาอิชิมิเย่โมอิเซ่นะครับบอมบิโตและก็ดันเต้แผงมิดฟิลด์นะครับจะส่งปาโบนะครับโรซาริโอกับทอมลูเซตนะครับคุมเกมร่วมกันส่วนแดนหน้านะครับจะวางยูซุฟโมโกโก้นะครับยืนหน้าเป้าแล้วก็ขนับข้างด้วยเจรามี่โบกากับอีวานเกลเซตครับโดยเรทในคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งลาซิโอเจ้าถิ่นที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า และก็ราคาสูงต่ำนะครับคู่นี้จะอยู่ที่ สอง จุดสองห้า ก็ต้องบอกว่าลาซิโอนะครับเล่นในบ้านเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงสถิติที่เจอเคยเจอกันมาลาซิโอก็กินขาดนะครับในซีซั่นนี้ลาซิโอเล่นในบ้านมาสามเกมนะครับชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครนะครับผมมองว่านิดงานยากมากๆเลยงานช้างมากๆเลยนะครับที่จะบุกมาเก็บแต้มได้นะครับก็ยากแล้วนะครับผมเชื่อว่าวันนี้นะครับเชียร์ที่ทางลาซิโอไว้ดีกว่านะครับราคาครึ่งลูกไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับน่าจะเก็บได้นะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับคู่นี้ผมขอให้ระวังไว้สักนิดนึงแล้วกันนะครับเปิดมาล่อใจให้ไปสูงมากๆเลยนะครับผมแต่ว่ามีโอกาสที่จะไม่ยิงกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดดูจากสถิติที่เจอกันมาเนี่ยสองเกมนะครับสองในสามนะครับยิงกันแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้โอกาสยากนะผมเชื่อว่าลาซิโอน่าจะเน้นรัดกุมนะครับส่วนทางนีดเองเนี่ยด้วยความที่ตัวเองเป็นรองกว่าแล้วก็ผลงานเอาจริงนะครับสี่เกมหลังสุดเนี่ยชนะได้หนเดียวเท่านั้นนะครับน่าจะมาเล่นแบบรัดกุมสุดๆนะครับผมเชื่อว่าวันนี้นะครับวางต่ำไว้ดีกว่าสำหรับคู่นี้นะครับแล้วก็ต่อที่ลาซิโอไว้อย่างเดียวที่ราคาครึ่งลูกครับและนี่ก็คือบทสรุปของทั้งเจ็ดคู่เน้นๆของจารย์แปงวันนี้ครับและเดี๋ยวผมจะทวนให้อีกทีนึงนะครับโดยคู่แรกนะครับปอร์โต้กับแมนยูครับคู่นี้ขอเก็บให้เฉพาะเฉพาะนะครับสมาชิก วี ไอ พี ในกลุ่มเก่งก่อนเกมเท่านั้นครับส่วนคู่ต่อมานะครับเชลซีนะครับเชียร์ได้นะครับที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็วางสูงไว้ที่ สามจุดสองห้า คู่ถัดมานะครับบิลเบานะครับกับอาแซกอักมาเชียร์ที่บิลเบานะครับราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็วางสูงไว้ที่ สองจุดห้า ครับคู่ที่สี่นะครับฟิออเรนติน่ากับเดอะนิวเซนนะครับคู่นี้ผมขอไปที่เดอะนิวเซนที่ราคารองสามนะครับแล้วก็ต่ำไว้ที่ สามจุดเจ็ดห้า ส่วนทางอัพบอกกับโรม่าคู่นี้ผมขอเชียร์ที่เจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าอัพบอกไม่น่าแพ้นะครับแล้วก็วางสูงติดตามไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า คู่ที่หกนะครับเฟเนวารอสกับสเปอร์นะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ที่สเปอร์นะครับแล้วก็วางสูงไว้ที่สามเมตรและคู่สุดท้ายนะครับลาซิโอกับนี้นะครับผมเชียร์ที่ลาซิโอแล้วก็วางต่ำไว้ที่ สองจุดสองห้า ครับก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนนะครับไม่มากก็น้อยครับก็ถ้าเกิดชอบก็จัดนะครับขัดก็เงาไม่ว่ากันนะครับผมและก็ถ้าใครอยากติดตามผลงานเพิ่มเติมนะครับหรืออยากเข้ามาร่วมพูดคุยสนทนากันนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ แอท เค เค จี แปด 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 ครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสำหรับการติดตามรับชมและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวไปแล้วครับสวัสดีครับ